ทำไมคะลูก ทำไมคะเด็กน้อย ยังไม่นอนเหรอคะเด็กน้อย อันนี้ นอนได้แล้วมั้งคะ ดึกแล้ว ทำไมอ่ะ จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนคะ จะไปไหน จะไปไหน <laughs> อันแน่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  จะไปไหนคะ อย่าเล่นน้ำลาย อย่าเล่นน้ำลาย จะไปไหน มานี่เลยมานอน ไม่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  เปิดไม่ออกหรอกตรงนั้น ตรงนั้นเปิดไม่ออกหรอกค่ะ โอ้ย อย่าเล่นรองเท้า อย่าเล่นรองเท้า You want to go outside? Honey? You want to go outside? Okay, now I open you the door. Okay, open the door.